ในคลิปนี้พี่เจฟลีจะมาบินโดรนสำรวจเมืองแห่งนี้กันนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะเจอกับอะไรบ้างก่อนรับชมคลิปคนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคนเรามาดูพร้อมกันเลย let's go สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับพี่เจฟลีก็จะมาบินโดรนสำรวจเมืองร้างแห่งนี้กันนะครับทุกคนเอออะไรวะเนี่ยรถขับได้ดีหน่อยเอ้ยเออพี่เจฟลีนะครับก็จะมาบินโดรนนะครับวันในเมืองแห่งนี้มันจะมีอะไรบ้างนะเนี่ยอ่าฮึบอ่ะแต่พี่เจฟลีขออยู่แถวๆนี้แล้วกันนะครับทุกคนมา เดี๋ยวเราจะไปสำรวจเอาไปเอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันอ่ะโอเค เรามาเตรียมโดรนเลยแล้วกันนะครับอ่าเราจะขับรถตามล่าแก๊งต่างๆที่อยู่ในนี้ครับทุกคนอยู่ไหนเอ่ยโดรนของเราฮึบโดรนโดรนอ่ะเอาเป็นโดรนธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับทุกคนไป เราบินขึ้นมาเลยจืบเอาฝั่งไหนก่อนครับฮึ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 บ อ่ะงั้นเอาฝั่งนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่ไปกันเลยยูหู นี่ขับโดรนเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนี่แค่ขับมาเริ่มต้น เจอกับแก๊งของซูโนมารีเฮ้ยนี่มันใครวะเนี่ยแรดซูโนมารีแล้วก็มีไซเลนเฮดด้วยนะครับทุกคนโอ้โหเอาโดนแบตหมดครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่เจฟลีเจอแล้วครับทุกคนโอ้โหเริ่มต้นมาก็คือเมืองแห่งนี้น่าจะโดนยึดด้วยแก๊งของซูโนมารีแน่เลยเออจะเก็บเพื่อนเออจะเบรกเดี๋ยวชนเดี๋ยวชนอึ๊บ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 อ่าโอเค ขออยู่ตรงนี้ก่อนละกันมาเราจะไปกันต่อครับพี่เจฟลีเจอแล้วอ่ะทุกคนเมื่อกี้ ขอเช็คอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นโดรนติดอาวุธครับอ่านี่ไงจริงด้วยโอ้โห เพียบเลย เอ๊ะฉันรู้สึกว่าตอนนี้ฉันกำลังโดนจับตามองอยู่นะเพื่อนมีคนกำลังบุกรุกบ้านของเรา โอ้ยมีเจ้าลิงด้วยนะครับ ลิงซูโนมารีอันนี้ล่ะเจ้าสิงโตอ่าเอ้ยโอ้มีร่างนี้ด้วยครับนั่นก็คือร่างไททันปีศาจปลาโอ้มีร่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ยคนน่ากลัวเลยนะครับอ่านี่ไงนี่ไงฮึเอ้าโดนแบบหมดพอดีเมื่อกี้เหมือนเจอแวบๆอยู่นะครับโอเค เดี๋ยวรอบนี้พี่เจฟลีจะขับรถไปใกล้อีกนิดนึง เมื่อกี้มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับอ่านี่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 เดี๋ยวเสียงดังอย่าเสียงดัง เดี๋ยวมันจะรู้นะครับว่าเรากำลังแอบส่องมันอยู่โอเคงั้นพี่เจฟลีจะขอเอาโดรนติดอาวุธโจมตีเลยแล้วกันนะครับทุกคนฮึบอ่ามา เตรียมพร้อมเอออันนี้คือมองไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เอาเป็นเลเซอร์เจอแล้วยิงเฮ้ยเพื่อนเรากำลังโดนโจมตีเตรียมตัวรับมือให้ดีโอ้ยิงไม่เข้าเลยนะครับโดนอะไรวะเนี่ย ยิงไม่เข้าเลยนะครับเป็นโดรนเลเซอร์อันนี้เป็นโดรนยักษ์นะครับโอ้โคตรใหญ่เลยอันนี้ล่ะ อันนี้ก็โดรนยักษ์อีกแล้วครับแต่ว่าภาพเป็นสีดำโอ้เป็นโดรนแรงๆอ่ะอันนี้แล้วกัน อ่านี่ ทดสอบยิงหน่อยโอ้นี่สวยโอ้มีไฟด้วยโอเคไปกันเลยเออเจอแล้วนี่ยิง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 เฮ้ย เออยิงเข้ามาเลยฉันรู้แล้วว่ามีคนกำลังแอบซุ่มโจมตีฉันอยู่เป็นไงยิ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 งเอ๊ะ ว่าแต่ ทุกคนยิงไม่เข้าเลยอ่ะโอ้โหนี่ขนาดไฟไหม้แล้วเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไรเลยครับสำหรับเจ้าแรดของเราโอ้โหโคตรโหดเฮ้ยไฟไหม้โอ้ไฟไหม้อยู่ตอนนี้ ไฟกำลังไหม้เลยนะครับอ่ะขอเปลี่ยนปืนหน่อยแล้วกันนะครับปืนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอ้นี่มันจะอวกาศนี่นาใหญ่เกินนะครับขึ้นไม่ได้อันนี้ล่ะ ฮึบ ปืนแรงไหมอันนี้ ขอเช็คหน่อย ยิงอะไรวะเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะมันคืออะไรครับทุกคน มันเหมือนเป็นแสงอะไรสักอย่างหนึ่ง เอ๊ะนี่ไงนี่ไงยิง เออมันน่าจะปล่อยรังสีอะไรนะครับนี่ไง ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรไฟฟ้าหรอไฟฟ้าช็อตหรออ่ะ งั้นมาลองใส่กับเจ้า Siren Head หน่อยละกัน เอ๊ะโดนมาแล้วเหรอ นี่ชนซะเลย โอ้โหเราได้อยู่ใกล้กับเจ้า Siren Head ซูนามารีด้วยโอ้โห เฮ้ไอ้เครื่องบ้านี่อะไรวะเนี่ย โอ้โหทำอะไรมันไม่ได้เลยครับทุกคน โดรนของเราไม่แรงพอหรือไงอ่ะเอาโดรนนี้กันต่อเลยนะครับ อ่าไป ไปกันต่อไปกันต่อไอตัวนี้ยังอยู่ไหมยังอยู่ครับไอเจ้าแรดยิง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 อ่ารัวๆเลยนะครับโอ้ยิงไม่เข้าเลยทุกคนโอ้ย ยิงนี่เป็นไงปืนรัวนะรัวๆเลยรัวๆเลยยิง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  โอ้ไม่เข้าเลยนะครับ ลองเอาตัวเล็กหน่อยละกันอ่ะเจ้าสิงโตไม่ยิง เป็นไง ปืนกระจอกแบบนั้นโทษทีละกันไม่สามารถทำอะไรฉันได้ฉันมีเกราะเหล็กป้องกัน โอ้โห ยิงไม่เข้าเลยนะครับยิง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 เอ้ยยิงได้ยิงได้ตัวนี้เอ้ยช่วยฉันด้วยเพื่อนตอนนี้ฉันโดนโจมตีเอ้ยเย้ พี่เจฟลีสามารถจัดการกับไอ้เจ้าลิงซูนามารีได้ด้วยครับทุกคนเอ๊ะ เออดีเก็บเก็บอ่าได้อยู่ได้อยู่ยังไหวอยู่ อ่าใครบ้างเออนี่ไงเจ้าวัวครับวัวซูนามารียิงเอ้าเป็นปลดคอนโอ้กำลังยิงมาเลยอ่ะรอบนี้ขอเป็นโดรนแตงโมหน่อยแล้วกัน นี่เป็นโดรนน่าจะโดรนที่โหดอีกโดรนหนึ่งครับเตรียมพร้อมยิงโอ้ยนัดเดียวนัดเดียวมาดิมาดิอ่า ต่อมาก็จะเป็นเจ้าสูโนมารีไอ้เจ้า Siren Head ยิงไหนโอ้โหร่างระเบิดไปเลยโอ้โหแรงมากเลยนะครับ ถัดมาเลยเอ้าอะไรวะเนี่ยหมดอีกแล้วครับ เมื่อกี้กำลังเออยิงสนุกเลยนะครับอ่ะเออเอาอีกรอบนึง อ่าโดนแตงโมใจเพื่อนเออไปกันเลยครับ โดนแตงโมของเราอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย มานี่มานี่อ่ะอุ้ยทุกคนไม่ได้อะไม่ถึง อ่ะ งั้นก็ขอนั่งรถไปเลยแล้วกันนะครับไปกันเลยแถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละโอ้ยชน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 อ่าไป น่าจะอยู่แถวๆนี้ครับถ้าจำไม่ผิด ฮึบโอเคมา แล้วก็ใช้โดรนแตงโมของเรา ไม่ใช่เพื่อนโดรนแตงโม ฮึบโอ้เดี๋ยวชนเดี๋ยวชนชนเองอ่ะ บินขึ้นเลยนะครับเมื่อกี้พี่เจฟลีเจออยู่แถวไหนเอ่ย แถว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 นี้แถวนี้แถวนี้อ่าเจอแล้วเจอแล้วเตรียมพร้อมยิงเออสวยแล้วก็อีกหนึ่งตัวใหญ่ยิง ไม่เป็นไรยิง ยิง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  เอ๊ะ ทำไมไม่เป็นไรเลยครับไอตัวนี้ยิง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 เออเรียบร้อยโอ้โห เอ๊ะว่าแต่เราเพิ่งสำรวจฝั่งนี้อ่ะเดี๋ยวพี่เจฟลีจะไปสำรวจฝั่งนู้นต่อเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะเจอกับอะไรบ้างเนี่ยฝั่งนี้ยังไม่เคยสำรวจเลยอ่ะโอ้มีถนนสีขาวอ้าว ยังไม่เจอกับอะไรเลยครับอ่ะถอยก่อนถอยก่อน เราจะต้องออกไปทางเดิมครับ โอเคมา เราไปสำรวจอีกฝั่งกันดีกว่าฝั่งนี้พี่เจฟลีจัดการหมดแล้วนะครับสำหรับเจ้าซูโนมารีครับใจเย็นเพื่อนโอ้ยชนชนโอ้ยชนชนเดี๋ยวชนเดี๋ยวชนอ่าไปกันต่อไปกันต่อ เฮ้ยแล้วก็ลงไปเลยสะพานชนชนสะพานเบรกก่อนเบรกก่อนเอียกโอเค ขออยู่ใต้สะพานก่อนเลยแล้วกันนะครับโอเคเราไปกันต่อครับเอาเป็นโดรนไหนดี อ่ะโดรนนี้เป็นไง อ่าได้อยู่นะครับโดรนนี้ ไปกันเลยไปไหนอีกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแล้วครับทุกคนหัวหน้าของมันนั่นก็คือเจ้า Zookeeper Tapes เฮ้ยนี่มันร่างเดียวกับโซนิคเทปเลยยิงเอานิวเคลียร์ไปกิน เฮ้เฮ้น้อยที่สุดแกก็ตามหาฉันจนเจอสินะ มาใกล้ๆฉัน โอ้ยนี่ไงครับทุกคน แบบว่าใกล้ๆเลยนะครับนี่ ชัดๆไปเลยอ่านี่คือเจ้า Zookeeper Tapes ครับเอาไปไหนแล้วล่ะ ต้องขับรถใกล้ๆมันก่อน โอเค พี่เจฟดีเจอแล้วครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอมาแล้วเจอมาแล้วมันอยู่นี่มันอยู่นี่เฮ้เฮ้เฮ้อย่าไปใกล้มันนะครับตอนนี้เฮ้เดี๋ยวมันจะเจอเราก่อนนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันหันหน้าทางนี้แล้วเบรกก่อนเบรกก่อนอึ๊บอ่าเราเจอมันแล้วครับ เฮ้เดี๋ยวพี่เจฟดีขออยู่หลังรถก่อนแล้วกัน อยู่แถวๆนี้แถวๆนี้แหละ โอเคแล้วก็เอาเป็นโดรนอันถัดมา อันโดรนอะไรยิงหน่อย ยิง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 โอเค ไปกันเลยครับกับโดรนของเรา หาเตรียมพร้อมยิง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  ฉันรู้สึกคันคันหลังมันรู้สึกแปลกๆอะไรอยู่บนหลังฉันวันนี้ยิง โอ้ยิงไม่เข้าเลยครับทุกคนโอ้ยเนี่ย พี่เจฟดีแบบว่ายิงมาไม่เข้าเลยโอ้โหเรียบร้อยโดรนของเราเบ็ดบนครับอ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่เจฟดีเตรียมอาวุธก่อนดีกว่า เตรียมที่จะเอาปืนนกแก้วไปยิงมัน ไปกันครับใกล้ๆมันหน่อย เฮ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นนะใกล้ๆมันก่อนมาเห็นเราหรือยัง เห็นเราหรือยัง เอ๊ะเอ๊ะฉันได้กลิ่นมนุษย์มนุษย์เอ้ยฉันเจอแล้วมนุษย์เอ้ยมาเจอแล้วครับทุกคน มาเจอเราแล้วอะทุกคนนี่แน่เอาไปกินปืนนกแก้วเป็นไง นี่แน่เอาไปกินนี่แน่เอาปืนนกแก้วไปกินโอ้ นี่มันนกอะไรวะเนี่ยมันสามารถปาระเบิดใส่ฉันได้ด้วยเฮ้ยทุกคนทำไมมันนิ่งๆอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะมันเป็นอะไรอ่ะทุกคน อืมเออฉันรู้สึกมันอ๋อมันหลอกให้เราเข้าไปใกล้ๆมันช่วยด้วยพี่เจนโดนกินเออวิ่งวิ่งวิ่งมันหลอกครับทุกคน มันหลอกให้เราเข้าไปใกล้ๆเอ้ยดูเหมือนว่ามันน่าจะติดมากกว่าครับโอ้ไอตัวนี้น่ากลัวนะเนี่ยมันหลอกเราด้วยตอนนี้พี่เจฟดีนะครับก็ได้เปลี่ยนอาวุธเป็นปืนไฟฟ้าแล้วครับทุกคนยิงเออไปเลยวิ่งเออช่วยด้วยโอ้ยมันต่อยพี่เจฟดีนี่แน่นี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่า มานี่สิฉันจะกินแกไอ้เจ้ามนุษย์แกมาบุกเมืองของฉันนี่มันคือเมืองของฉันฉันไม่อนุญาตให้ใครเข้ามา ออกไปเดี๋ยวนี้นี่นะยิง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 โอ้ทุกคนยิงไม่เข้าครับนี่นี่แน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 ่ โอ้มันติดครับทุกคนตอนนี้เอ๊ะ มันกำลังติดอยู่พี่เจฟดีก็ขึ้นไปด้านบนไม่ได้ทุกคนโอ้โหมันติดอยู่อะมางั้นต้องลองทดสอบเอาระเบิด อันนี้หน่อยละกันอะไรไม่รู้อะ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมนี่แน่ยิงลูกระเบิดไปไง ไม่เป็นไรเลยครับไม่โดนเออเตรียมพร้อม ยิงตุ้มระเบิดระเบิดสิระเบิดระเบิดเออ โหไม่โดนเลยนะครับ อันนี้ก็ยิงมันไม่เข้าทุกคนนี่ไงไม่น่ะไม่แน่ยิงไม่เข้าเลย โอ้โหโอ้ไม่เป็นไรเลยนะครับทุกคนโอ้โหมันมันโหดมากเลยนะครับเอาปืนกลหน่อย ยิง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 ปืนกลปืนกลเป็นไง ปืนกลของเราก็ยิงไม่เข้าเลยนะครับทุกคนโอ้โหอ่ะลองแบบปืนอื่นๆบ้างดีกว่าอันนี้ปืนอะไรเอ่ย ปึ๊บปืนอะไรอ่ะไม่โดน เอาย่อส่วนโอ้ยจะได้ว่ามาแล้วเออช่วยด้วยโดนกินอีกแล้วโอ้ยเฮ้ยไม่น่าย่อส่วนได้มาเลยเพื่อนแหมขอบคุณละกันที่ช่วยฉันโอ้โดนกินนะครับทุกคนเฮ้ยโดนกินโดนกินโดนกินอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยพี่เจฟลีมาอยู่ด้านบนแล้วครับเฮ้ยเมื่อกี้ช่วยมาเฉยเลยโอ้โห ย่อส่วนให้กับมันนะครับอ่ามันไปนู่นละมันไปนู่นละทดสอบยิงหน่อย เอ๊ะเอ๊ะใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทดสอบยิงเอ๊ะเออเออเออฉันรู้สึกว่าไฟช็อตที่หลังของฉันลองมาใช้ sniper กันบ้างดีกว่าครับทุกคนนะ sniper เรายังไม่เคยใช้เลยขอทดสอบยิงที่หัวมันหน่อยละกันเอ๊ะเลือดอยู่ไหนเลือดอยู่ไหนอ่านี่ไงยิงได้เฉพาะตัวครับยิงนี่เป็นไง sniper เอ๊ะใครยิงฉันเนาะแกใช่ไหมที่ยิงฉันมันรู้มันรู้ครับนี่เป็นไงระเบิดโอ้ยเหมือนกับตดเลยเฮ้ยเดี๋ยวพอยิงนี่ยังไงเอ๊ะอ่าแกใช่ไหมที่ยิงฉันอ๋อมานี่โอ้ยโอ้ยมันทำไมมันรู้สึกว่าจุกๆแบบนี้วะเนี่ยเออมันติดนี่แน่ยิงเป็นไงเอ่ยเป็นไงเอ่ยโอ้โหทุกคนดูว่า โอ้โหทำอะไรมันไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าเลือดมันลดอยู่นะครับทุกคนอ่ายังได้อยู่เลือดมันลดอยู่โอเคมาพี่เจฟลีจะขอใช้ปืนพัดลมแล้วกันมา ได้เวลาที่จะขอเก็บมาเลยแล้วกันมา อ่าจะไปไหนโอ้มันติดครับตอนนี้มันติดอยู่วิ่งวิ่งเข้าไปครับตอนนี้มันติดอยู่นะครับทุกคนไม่รู้ว่าเราจะวิ่งเข้าไปได้ใกล้แค่ไหนนะครับ
เฮ้ยฉันวิ่งจนเหนื่อยแล้วจะขอยืนพักบ้างดีกว่าเฮ้ยฉันรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินไอ้เจ้ามนุษย์มันหายไปไหนวะเนี่ยฉันหามันไม่เจอเอ๊ะฉันกำลังมองตามหามันอยู่
เอ๊ะมันไม่รู้ครับทุกคนว่าตอนนี้เราแอบ มาด้านหลังของมันครับทุกคนเอ๊ะหวังว่ามันจะไม่รู้ครับอ่าแค่เข้าใกล้เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆสามสองหนึ่ง นี่โดนไหม โดนไหม นี่นะ โดนไหม
โอ้ ไม่จะฟ้องไปก่อนเถอะ
เรียบร้อยโอ้โหทุกคน เราสามารถจัดการกับเจ้า Zookeeper Tapes ได้ด้วยนะครับโอ้ยต้องแบบว่าแอบเข้ามาด้านหลังของมันอ่ามาเรามาดูร่างหน่อยสิว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนแล้วเนี่ยโอ้ยเจ้าโซนิกไม่ใช่ดิเจ้าเอ่อ Zookeeper Tapes ครับโอ้โหนี่เลยนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยทุกคนนี่ไง หน้าตาของมันโอ้ยดูน่ากลัวมากๆเลยโอ้ยดูเขี้ยวของมันพร้อมที่จะเขมือบเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าพี่เจฟลีจัดการมันได้นะครับเพราะว่าแอบมาครับเมื่อกี้มันไม่เห็นเราโอ้โหโชคดีนะเนี่ยไม่งั้นพี่เจฟลีก็น่าจะไม่รอดนะครับทุกคน เรามาดูกันนะครับว่าความสามารถถ้าเอาเจ้า Zookeeper Tapes ไปสู้กับเจ้า cursed sonic Tape แล้วใครจะชนะกันครับโอเคมาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะใครคิดว่าเจ้า Zookeeper Tapes จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลยและใครคิดว่า cursed sonic Tape จะเป็นผู้ชนะก็คอมเมนต์สองน้องๆเชียร์ทีมไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับทุกคนเราดูพร้อมกันนะครับว่าถ้าสู้กันหนึ่งใครจะชนะสาม สอง หนึ่ง let's go
อ่าฉันไม่เคยเจอแกมาก่อนเลยไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวขาว ฉันคือ Zookeeper Tape ฉันมาจากแก๊งของซูโนมาเลแต่นี่คือร่างขั้นสุดยอดของฉัน
โอ้โหตัวใหญ่คู่เลยครับโอ้โหใหญ่กว่าตึกอีกอ่ะ
นี่เป็นไงเอาระเบิดฉันไปกินนี่ฮ่าฮ่าโอ้พลังของแกก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยเอาพลังระเบิดฉันไปกิน
โอ้โห ไอ้เจ้า ครูโซนิคเทปนะครับมีพลังเป็นระเบิดด้วย ส่วนไอ้เจ้า Zookeeper Tape นะครับมีพลังในการดูดเข้าไปในป่านะครับเหมือนว่าจะดูดพลังมากกว่า
อ่านี่จะหนีไปไหนจ๊ะนี่แน่เป็นไงโอ้โหดูดดูดเข้ามาแล้วโทษทีละกันดูดเข้ามา แกจะต้องมาเป็นลูกน้องฉันฉันจะดูดพลังของแก เข้าสู่ป่าของฉันเองนี่
โอ้โหสู้กันนานมากแต่ว่าตอนนี้ขอเช็คเลือดหน่อยโอ้เจ้า Zookeeper Tape เลือดจะหมดแล้วครับทุกคนไม่น่าจะไหวแน่เลย
ฉันไม่ยอมหรอกฉันจะเปิด ulti ใส่แกรัวๆเลยโอ้โอ้โอ้
เรียบร้อยผู้ที่ชนะนั่นก็คือเจ้าครูโซนิคเทปโอ้โห ชนะแล้วครับทุกคนเจ้า Zookeeper Tape แพ้นะครับอ่า โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย